วันนี้นะคะนัตตี้จะพาทุกคนมาพบกับกระบะ Ford นะคะ Ranger รุ่น XLT นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ 2.2 ลิตร แรงม้านะคะจะอยู่ที่ 160 แรงม้า เจ้าคันนี้นะคะจะเป็น XLT 4 ประตูสีดำนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง หน้า F-150 นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ในตัวชุดแต่งของในรุ่นของคันนี้กันนัตตี้ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ Channel M&N FORD ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจ Facebook นะคะ Ford Promotion โดนใจนะคะ by Nutty ไว้ด้วยค่ะ ไม่รอช้าค่ะ ไปรับชมชุดแต่งคันนี้กันค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลย ด้านหน้านะคะที่เห็นตัวอักษร FORD ใหญ่ ๆ ตรงนี้เลยนะคะ จะเรียกว่าชุดแต่ง กันชนหน้าแบบ F-150 Spider นะคะ ซึ่ง ตัวกระจังหน้าตัวกันชนหน้านะคะ จะมาในชุดเดียวกัน มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ ตัว C ตรงนี้เลย ก็เวลาใช้งานนะคะ ตัวไฟจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ก็คือใส่เปลี่ยนตัวกันชนหน้าแล้วก็ดูรถ ดูบึกบึนนะคะ ดูบึกบึนดูแกร่งมากยิ่งขึ้น ถัดมาทางด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงหน้าทรงเตี้ยนะคะ ซึ่งนัตตี้จัดทำสี ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ตัวสกู๊ปเนี่ยจะตัดเป็นสี two-tone จะเป็นสีดำด้านและดำเงานะคะ ก็คือทำเป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากันกับตัวสีของตัวรถนะคะ ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างกันค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างตัวนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อที่มาด้วยกันกับชุดของ F-150 Spider นะคะ เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ไม่มีหมุดแต่งแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้เจาะกับตัวถังรถนะคะ ติดตั้งให้ดูเข้ากับ ทางด้านล่างเลยค่ะ แม็กยาง เป็นแม็กยางขอบ 18 นะคะ ยางก็จะเป็นยาง Monster AT2 นะคะ หรือว่า AT2 ที่เรียกกันนั่นเอง ซีรีส์ยางจะเป็น 265/60 นะคะ R18 ก็ตัวแม็กยางเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นแบบไหน ยางตัวนี้จะเป็นยาง AT ก็คือยาง all terrain สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนะคะ ไม่ต้องห่วงทุกเส้นทางที่เราจะเดินทางไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวครอบแก้มนะคะ ก็เป็นสีดำด้านเช่นกัน ในรุ่นของ XLT นะคะกระจกมองข้างก็จะมีเป็นไฟเลี้ยว มาให้ด้วยเลยนะคะ บันไดข้างมาให้พร้อมเลย เพราะว่าของเราจะเป็นรถยกสูงนะคะ ต้องมีบันไดข้างมาให้พร้อมจากโรงงาน ราวหลังคาทางด้านบนเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้สีเดียวกับของตัว Wildtrak ก็คือจะเป็นสีดำเทาหรือเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นได้เลย คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ เป็นคิ้วกันสาดแท้จากศูนย์ค่ะ ข้อมือเปิดตัวนี้เลย ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยเวลาเราเปิดประตูรถนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยเช่นกัน ดูด้านข้างกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายตรงนี้ที่เห็นจะเป็น roll bar เหล็กนะคะของ Outlander มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ทางด้านนู้นเลยค่ะ roll bar เนี่ยก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง ข้อไฟท้ายสีดำด้าน มี roll bar เหล็กแล้วก็ต้องมีกันชนท้ายเหล็กด้วยค่ะ ตัวนี้กันชนท้ายเหล็กเป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงสีแดง มีตัวบอลลากจูงมาด้วยเช่นกันสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวกันชนท้ายของ XLT จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ กับตัวกันชนท้ายแท้ที่มากับตัวรถ เราเปลี่ยนกันชนให้ลูกค้า แต่ก็ยังคงย้ายตัวเซ็นเซอร์ค่ะ เข้ามาใส่ที่ตัวกันชนแต่งตัวนี้เข้ามาให้อีกด้วยนะคะ กันชนก็มีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการกันในเรื่องของการกันชนก็ตรงตามชื่อเขาเลยนะคะ ตัวนี้ตัวเบ้ามือเปิดฝาท้ายช่วยในเรื่องของการกันรอยเช่นกัน เรามาดูในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ติดตั้งกระบะ liner เข้ารูปให้เรียบร้อยเลยค่ะ กระบะของเราก็ค่อนข้างมีความ กว้างและลึกนะคะ สามารถขนของบรรทุกของได้เยอะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในกันค่ะ เรามาดูด้านในนะคะ ในรุ่น XLT Series 2021 กันบ้างนะคะ ทางด้านในนะคะ ในรุ่นนี้จะมีเบาะหนังมาให้จากโรงงานแล้วเลยนะคะ จะมีความ ทนนะคะ แล้วก็จะดูหรูหรา มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลย เป็นสีดำเดินด้ายสีเทานะคะ ก็ในส่วนของ พวงมาลัยของเรานะคะ รถยนต์ฟอร์ดเราพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะเป็นพวงมาลัยที่ขณะเราจอดหรือวิ่งด้วยความเร็วต่ำพวงมาลัยจะเบานะคะ สามารถหมุนได้ด้วยนิ้วเดียว แต่ในกรณีที่เราใช้ความเร็วสูงนะคะ พวงมาลัยก็จะหนักหน่วงตามความเร็วของตัวรถ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันอำนวยความสะดวกในการใช้งานของผู้ขับขี่มาให้ด้วยเลยนะคะ มาดูตรงส่วนของหน้าจอ ตัวนี้หน้าจอของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอที่เป็นระบบซิงค์ใหม่นะคะ สามารถใช้งานได้ด้วยภาษาไทยใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto Apple CarPlay นะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ตัวนี้ในตัวหน้าจอที่เป็นซิงค์ใหม่นี้นะคะ จะมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินมาแล้วด้วยนะคะ ก็คือระบบตัวนี้ในกรณีที่เราขับรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ รถชนแอร์แบ็กแตก ระบบจ่ายน้ำมันถูกตัด ระบบตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้จะโทรไปให้ที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน จะโทรไปที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินเบอร์ 1669 ให้เราอัตโนมัติเลย ก็สามารถมาช่วยเราได้อย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วก็จะขอย้ำด้วยว่ามีแค่ค่ายเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มีระบบตัวนี้มาให้ มาต่อกันที่กระจกตัดแสงนะคะ เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ไฟหน้าเราสามารถตั้งออโต้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การเปิดปิดไฟง่ายๆค่ะของรถยนต์ฟอร์ดจะเป็นตัวหมุนอยู่ทางฝั่งคนขับทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะ นี่เลยง่ายๆเลยตั้งไว้ออโต้ได้เลยค่ะ ก็พาชมนะคะ รอบๆคันกันไปแล้วสำหรับ Ford Ranger XLT นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง F-150 Spider หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้ อยากได้ชุดแต่งในแบบไหนที่เป็นในแบบของคุณเองนะคะ สามารถแจ้งนัตตี้ได้เลย เช่น อย่างคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเองทุกชิ้นนะคะ ตั้งแต่หน้ายันท้ายรถเลยนะคะ ลูกค้าเลือกชุดแต่งเองทั้งหมดเลย อยากได้รายละเอียดแบบไหนแคมเปญแบบไหนทักหานัตตี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ลิงก์ Line นะคะ แล้วก็ง่ายๆเลยค่ะ ถือโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code ทางด้านข้างนี้ได้เลยนะคะนัตตี้จะมาไล่ตอบทุกๆคำถามทุกๆปัญหาที่สอบถามกันเข้ามาเลยนะคะ ก็จะพยายามตอบลูกค้าทุกท่านให้เร็วที่สุด อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝากไว้เลยนะคะ สนใจรถยนต์ฟอร์ดอย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ ซื้อขายออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100%แน่นอนยืนยันค่ะนัตตี้อยู่ที่ฟอร์ดมหานครออโตโมบิลสาขารังสิตนะคะ มาหากันได้ที่โชว์รูมง่ายๆ location จะอยู่ทางด้านล่างนะคะ ยังไงวันนี้นะคะนัตตี้จะขอจบรีวิว Ford Ranger XLT คันนี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวส่งมอบรถให้กับลูกค้าพรุ่งนี้เช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับเองที่โชว์รูมเลย แต่ท่านใดที่ไม่สะดวกมารับนัตตี้สามารถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ